เขาถามว่าไปถ่ายงานเป็นไงบ้างสนุกไหม
ไม่งานไหนอะคะ
ล่าสุดอะ
อ๋อ MV เหรอ สนุกนะคะ มันแบบมันไม่ต้องมันพอเป็น MV มันก็เหมือนไม่ต้องมีบทพูดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันก็เป็นมูดอารมณ์มากกว่าต้องรอดูค่ะ
รอดูครับรอดูรอดูรอติดตาม
เปรียบเสมือนละครเรื่องหนึ่ง
ละครสั้น
เป็นละครเรื่องหนึ่งนะคะทุกคน
9.9 มาไลฟ์ไหมแน่นอนทำมาแน่นอน เนี่ย6 7 8 9มาหมด มาไหม
อะไรนะ
มาไลฟ์ไหม
มาไลฟ์ได้ว่าง
รอบนี้ถ่ายกี่เพลงคะหลายเพลงอยู่ครับประมาณ4เพลงมันจะ เล่าก็ได้เล่าคร่าวๆแล้วกันมันเป็นเพลงยุค 90ป่ะ ฮะ
ไม่รู้
เอ้าจำไม่ได้เหรอ
จำได้
ลืมแล้วเหรอ เป็นเพลงยุค90ครับแต่ว่าเราเอาจริงๆเราก็ไม่จำไม่ได้ว่ามันเป็นแบบเราได้ฟังไหม
อ้าว เขารู้ก่อนเราอีก
เป็นเพลงดังในยุคนั้นนะครับแต่ส่วนใหญ่มันจะเป็นเพลงแนวแบบดราม่าดราม่าหน่อย
เขาบอกพี่ทีมงานมา spoil แล้วจ้า
อ๋อ มีคนรีบเหรอ
<laughs>
โอเคนั่นแหละตามนั้นแหละครับผม
เขาบอกพี่ชอบพี่ฟุกไอ้น้ำ ชอบ
ผมก็เป็นวัยเด็กนะเราก็ฟังบ้างไม่ฟังบ้างใครที่ชอบเพลงยุค 90 น่าจะเคยผ่านหูมาบ้างนะแล้วก็หรือใครที่โตมาในยุคนั้นเชื่อว่าทุกคนที่ดูไลฟ์อยู่เนี่ยน่าจะผ่านยุค 90 กันมาอยู่แล้วนะเผื่อๆ 80 อะไรเงี้ย
เขาเหมือน เพลงเพราะ
เพลงเพราะภาพโอเค
ค่ะโอเค
นักแสดงหน้าตาสวยดี
นักแสดงหน้าตาดีอุ้ย
หน้าตาดี
หน้าตาสวย
หน้าตาหล่อสวย
น่าจะสวยดีเหรอ
<laughs>
ชิ้นเล็กๆพอ
เพลงเศร้าไหม ผมว่ามันเป็นเพลงแนวชีวิตชีวิตหน่อยแต่ไม่ใช่เพื่อชีวิตนะครับผมเป็นก็เศร้าๆก็ดราม่าดราม่าแหละผมว่ามันดราม่าเนาะมันไม่ใช่เพลงมูนมูนะมันเป็นเพลงดราม่าเพราะเพลงยุคเก้าเพลงเพลงยุค90มันก็จะมีความดราม่าดราม่าหน่อยอะ
เป็นเพลงดราม่าทุกเพลงเลย
ก็ รอดูครับรอดูใช่
ใช่ค่ะเขาบอกมีน้ำตาไหม
มันได้เฮ้ย เหมือนมีแมวอยู่เอ้ยอยู่ข้างหลัง
<laughs>
ฮัลโหล ฮัลโหลมาว่าไงอยากเข้ากล้องเปล่า ฮัลโหลในตอนนี้ยังไม่ถึง500,000 ไลค์เลย
มันเรียกอยู่ใกล้ๆเลยอะ
ยังไม่ถึง500,000ไลค์เลย MV ออกสิ้นเดือนนะครับผม
<laughs>
ผมไม่แน่ใจว่า M ซีรีส์เพลงแบบปานธนพรหรือเปล่านะครับ
ดังอะ
ฮัลโหล
หรือยัง
MV ของใครครับจริงๆมันเป็น MV ซีรีส์เพลงนะครับผมจำชื่อศิลปินไม่ได้นะครับ
หากรู้
ถามว่าทำไมถึงจำไม่ได้เพราะมันมีหลายเพลงนะครับผม ชื่อเพลงมันก็จำไม่ได้เหมือนกันครับ
นิสัยไม่ดี
รอดูแล้วกัน
คนนิสัยเสีย
มันมีชื่อเพลงมันมีเพลงคนนิสัยเสียใช่ปะ
ใช่คนนิสัยเสีย
ชีวิตที่เหลืออยู่
ชีวิตที่เหลืออยู่หมดลาน
หมดลานแล้วก็อะไรอีกนะอีกอันหนึ่งอ่ะ อีกเพลงหนึ่งชื่ออะไร
ใครคิดออกคนนั้นชนะ
นี่ดูดีนี้ดูดีนี้ดูดีนี้ ดูดีนี้อ่ะ
บินบินบินอย่าให้มันบิน
คุ้นๆกันบ้างไหมครับคุ้นๆกันบ้างไหมฮะหมดลานคนนิสัยเสียชีวิตที่เหลืออยู่แล้วอีกเพลงเพลงไหนนะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
แต่ว่ามันถูกเอามาขับร้องใหม่นะครับโดยศิลปินใหม่ เป็นไม่ใช่ศิลปินใหม่หรอกศิลปินในยุคปัจจุบันนั่นแหละ
ศิลปิน คนใหม่
ใช่ เขาบอกร้องได้ทุกเพลงอ่ะไหนลองร้องสิเขาบอกหมดลานของอลิสมันอ๋ออลิสมัน
ยู ต้อง
<laughs> เออมันมีอลิสมันด้วย
อ ลิสมันอลิสมันเหรอต้องมีสมันด้วยเหรอ
ใช่อลิสมัน
อลิสมันเหรอ
ใช่
อลิสมัน
โอ้ยทำไมทุกคนรู้ด้วยคนนิสัยเสียของอ้อน
คนมีอดีตคนมีอดีต
แล้วก็มีเพลงคนมีอดีตนะครับจากชื่อเพลงเราก็น่าจะรู้ว่า
คนมีอดีตแต่พวกเราเป็นคนไม่มีอนาคต
จากชื่อเพลงนะครับก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่ามันจะเป็นประมาณไหนนะครับแต่แค่ทำใหม่เล่นใหม่
เขาบอกหมดลานดังมากนะ
ร้องใหม่ ใช่เอามาร้องใหม่
เคยฟังทุกเพลงรู้เลยว่าพี่อายุเท่าไหร่แล้ว <laughs> เพราะว่าทุกเพลงน่าจะตอนที่เรายังไม่เกิด
ของพวกเราน่าจะเด็กๆเนาะ
ใช่
เพลงยุค90เราน่าจะเพิ่งเกิดกันสักพักหนึ่งอะยังแวะแวะกันเดินเดินกันอยู่เลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะของจอห์นนี่อันวา
โอ้ทำไมทุกคนรู้กันหมดเลยอะ
ก็อยู่ดูแฟนกับเราที่
ให้ทุกคนรู้กันหมดเลยอ่ะ
แฟนคลับเราคือคุณแม่เป็นแม่แม่
หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับคนมีอดีตของจอห์นนี่อันวาใช่ปะ
นี่มีคนบอกไม่ทันไม่จริงไม่จริงไม่จริง
<laughs> ดีใจนะครับที่ทุกคนทันนะหวังว่ามันก็ เหมือนเราก็มาทำเป็นนักแสดงในเวอร์ชั่นใหม่เนาะเราก็ รู้สึกว่าน่าจะดีนะทุกคนจะได้ฟังเพลงเก่าๆในอารมณ์รสใหม่ๆเหมือนรีเมคนะ
ใช่เหมือนทุกคนจะได้กลับไปเหมือนสมมุติว่าเราคิดว่านะสมมติพอเราอายุไปอีก30 ปีอะแล้วมีเด็กรุ่นใหม่อะไรเงี้ยแล้วเราก็จะฟังแต่เพลงที่เราคุ้นหูแล้วเด็กก็จะแบบฟังเพลงอะไรเนี่ยอะไรเงี้ย
เขาบอกหมดลานรุ่นแม่มิวดังมากในยุคนั้นกำลังเรียนม.
อ๋อแม่ไม่อยู่อ่ะลืมไม่ได้ถามเลย
ต้น วันนี้ส่วนลดดีมากสั่งซื้อฉลองซื้อรัวๆฉลองวันเกิดพี่ริชชี่ขอบคุณมากนะครับเป็นค่ายเอามาทำ MV เหรือคะใช่ครับของค่ายเขาเลยครับ
ของ RS ทำเองค่ะ
ของ S ทำนะครับผม